เสร็จไปแล้วนะคะกับเพลงคือ Telephone ของ Lady Gaga เรียกว่า
ค่ะ
Lady Gaga มาเอง
โอ้ยจริงเหรอคะ
จริงเหรอฝึกซ้อมแค่2 วัน
ใช่ค่ะ
จริงดิ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณค่ะ
จริง แล้วก็อะไรนะ Taylor Swift เฮ้ยอยากบอกว่า
ชอบไหม
ชอบมาก
เนาะ
ร้องดีร้องดีเออจริง
เท่มากจริงเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ อร้องดีมากอ่ะเจ๋งเจ๋ง
โอ้ดีใจดีใจ
ร้องเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้พี่นิกก็เก่ง นี่มีโอกาสได้ดูตอนAF6
ว่า
พี่นิกร้องเพลง
อะไรคะ
เพราะมาก
โอ้โห
จริงๆ ชอบมาก ตอนออกอัลบั้มมาจ้า เพลงเสกเสกความรักของเธอ
เฮ้ยนี่ก็ร้องดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ใครกันแน่ลูก
โอ้นั่นสินะคะ โอเค โอเคเราจะอยู่เงียบๆนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ก็นะตะกี้ได้อยู่ข้างๆเวทีก็ได้ยินเสียงแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดเดี๋ยวป้ลื้มใจแทนว่า
โอ ใช่ค่ะ ปลื้มใจ
ขอบคุณนะคะที่ทุกคนรักน้อง Natty ของหนูนะคะ เออจริงๆเห็นปะ
หนูก็รักพี่นิกเหมือนกัน
เออเราก็รักนัตตี้นะ
เราก็รักกันเออ
เออนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละนะคะแล้วก็ เราก็เห็นเหงื่อนั่นแหละเรามาเหมือนเดิมค่ะไปซับหน้าไหมลูก
ไปค่ะ
ซับหน้าไหมลูกทำผมใหม่แต่งตัวใหม่แล้วค่อยออกมากัน
ไปค่ะ โอเคค่ะ
โอเคโอเคค่ะแล้วเจอกัน โอ้ย ได้ข่าวว่าหนู21แล้วนะคะ ทำตัวเหมือนเด็ก16เลย ไม่เป็นไรโอ้ยเห็นแล้วก็ปลื้มใจแทนน้องๆนะคะที่พี่ๆแฟนคลับมากันเยอะขนาดนี้เลยแต่ก็ไม่พ้นหรอกค่ะว่าน้อง Natty มีโชว์พิเศษเนี้ยมาให้เราดู ตั้งใจฝึกซ้อมใช่ไหมคะแต่เราก็มี VTR ค่ะ เกี่ยวกับน้อง Natty แล้วก็แฟนคลับของน้อง Natty มาให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันนะคะขอให้รับชม VTR กันได้เลยค่ะ สวยๆ พอเล่น